สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงพริกค่ะ สักประมาณหลังจากที่ปลูกลงดินไปนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ นี้เราจะปลูกแบบโบราณนะคะ ก็คือไปเพาะกล้าลงแปลงก่อนเนาะหลังจากที่ต้นได้อายุแล้วเราก็มาตัดยอดค่ะ พอตัดยอดนะคะ ก็มาขุดหลุมนะคะ แบบนี้เลย ระยะห่างก็ประมาณนี้แหละนะคะ หรือคุณผู้ชมจะปลูกห่างกว่านี้ก็ได้นะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกยอดค่ะ แบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นที่เราตัดยอดทิ้งไป แล้วยอดใหม่เขาก็จะงอกออกมาแบบนี้ จะงอกทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็งอกเร็วมากเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นรอยเดิมที่เราตัดไปนะคะ ยอดใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นทรงพุ่มสวยเลยล่ะค่ะ ยิ่งมียอดมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ดอกได้ผลเยอะค่ะ ช่วงนี้เราก็มาให้ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ จะเป็นปุ๋ยคอกขี้วัวหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือฮอร์โมนไข่นมสดได้หมดเลยค่ะ คุณผู้ชมมีสูตรไหนก็ใช้ได้ หลังจากที่เราบำรุงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยเขาโตขึ้นเยอะมาก ใบเขียวงามเป็นพุ่มใหญ่ ต้นสูงเลยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ใกล้ที่จะออกดอกแล้วค่ะ เราก็สังเกตง่ายๆนะคะ ช่อดอกนะคะ เริ่มที่จะเยอะแล้วค่ะ ช่วงนี้แหละเราสามารถให้ฮอร์โมนเร่งดอกเร่งผลได้เลยค่ะ นี่จะปลูกแบบเยอะหน่อยนะคะ ปลูกแบบสมัยโบราณค่ะ คุณผู้ชมนั่นก็คือเราจะไปเพาะในแปลงก่อนนะคะ หว่านจากเมล็ดเยอะๆค่ะ พอได้อายุนะคะ สักประมาณเดือนกว่าหรือสองเดือนประมาณเนี้ย รอให้ลำต้นเขาแข็งแรงก่อนนะคะ เราก็นำมาตัดยอดค่ะ คือถอนออกมาเลยนะคะ เหลือแต่รากค่ะ ไม่ต้องเอาดินติดมาเลยนะ ตัดยอดให้เหลือแต่ต้นนะคะ แล้วก็ขุดหลุมลงไป ลึกนิดเดียวนะคะ เอียง สี่สิบห้า องศานะคะ อันนี้สมัยโบราณเขาจะปลูกแบบนี้ แล้วก็ใช้ดินกลบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รดน้ำค่ะ เช้าเย็น ต้นเขาจะติดเร็วมาก แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยเนี่ยค่ะ จับดูนี่ต้นจะแข็งปักเลยนะคะ นี่แหละเป็นเคล็ดลับสมัยโบราณที่คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่พาปลูกมานะคะ แล้วก็แปลกมากเลย หลังจากที่เราปลูกเอียง สี่สิบห้า องศาพอเขาเริ่มที่จะติดละ มันก็จะตรงเองแบบนี้เลยค่ะ ทำให้พริกเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้เลย แป๊บเดียวก็ออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็มาบำรุงค่ะ ทีนี้มาใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าเราปลูกกลางแจ้งแบบนี้พรวนดินกำจัดพวกวัชพืชต่างๆแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยมีโรคมารบกวนเท่าไหร่ ด้านล่างแบบนี้นะคะ สะอาดโล่งค่ะ ถ่ายเทได้ดีนะคะ อากาศหมุนเวียนก็จะไม่ค่อยเกิดโรค นี่แหละเป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการปลูกพริกนะคะ ตามฤดูกาลค่ะ เราไม่ได้ใช้แบบน้ำหยดนะคะ อาศัยน้ำบนฟ้าค่ะ แล้วเราปลูกเยอะนะคะ เอาไว้เก็บลูกสดขายแล้วก็ลูกที่สุกแล้วอะค่ะ มาตากแห้งขายแบบแห้งนะคะ ได้ราคาดี วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงละ เร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีฮอร์โมนไข่ค่ะ วันนี้จะไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะคะ จะแนบไว้ใต้ลิงก์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ แต่จะบอกคร่าวๆก่อนนะคะ ก็จะมีไข่สี่ฟองค่ะ มีชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ มีนมเปรี้ยวนะคะสี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะค่ะ คุณผู้ชมก็ นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็นำใส่ขวดหมักไว้ประมาณเจ็ดวันก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ส่วนวิธีทำรายละเอียดก็เข้าไปดูใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ก่อนใช้นะคะ ก็เขย่าขวดก่อน เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ ใช้ฉีดพ่นไม้ผลนะคะ พืชผักที่เป็น ที่เราต้องการที่จะเร่งการออกดอกออกผลค่ะ ช่วงที่ใกล้จะออกดอกแล้วเนาะ ด้วยสูตรนี้เลยง่ายๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ทำให้ดูแบบน้อยๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้เยอะนะคะ อัตราการใช้ก็น้ำยี่สิบลิตรเนาะ ใส่ถังฉีดพ่นได้เลย ฮอร์โมนก็ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ อันนี้ก็น้ำสามลิตรนะคะ แม่จิ๋มไปใช้หนึ่งช้อนเลยค่ะ ถ้าใช้ฉีดพ่นอัตราเยอะหน่อยนะคะ ก็ผสมด้านนอกได้เลยค่ะ คนนี้เข้ากันอันนี้เราสามารถเขย่าได้เนาะเนี่ย เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ไปฉีดพ่นพริกเพื่อกระตุ้นการออกดอกได้เลยค่ะ นี่จะเป็นพริกที่ปลูกไว้นะคะ เป็นแถวเลยค่ะ เวลาปลูกก็ อย่างที่เกริ่นครั้งแรกนะคะ ก็คือให้เอียง สี่สิบห้า องศาค่ะ เขาจะแตกยอดเร็วมากๆเลย เป็นเทคนิคนะคะ สมัยโบราณที่ปลูกพริกค่ะ เนี่ยเขากำลัง เข้าช่วงที่ใกล้ที่จะออกดอกแล้วนะคะ ก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาออกดอกค่ะ ฉีดพ่นทางใบนะคะ หรือคุณผู้ชมจะราดรดทางดินก็ได้นะคะ ใช้หนึ่งแก้วเลยค่ะ รดตามดินนะคะได้เลย จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ แต่ดีที่สุดน่าจะเป็นช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าช่วงเช้านะคะ ก่อนเก้าโมงเช้าเนี่ย ปากใบเนาะ ตรงใบอะค่ะ เขาจะมีรูพุนๆ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะ เปิดรับสารอาหารได้ดี แล้วก็นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้เร็วค่ะ ช่วงนี้ก็เร่งการออกดอก ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ออกดอกแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะโตเร็วค่ะ เป็นเทคนิคง่ายสำหรับการปลูกพริกเยอะๆ ตามฤดูกาลนะคะ ไม่ต้องเดินสายนะ ไม่ต้องเดินน้ำให้ยุ่งยากค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกเยอะนะคะ ก็สามารถได้ผลผลิตเยอะได้เช่นกันค่ะเนี่ยค่ะ แต่ละต้นเขาจะมียอดเยอะ มีกิ่งก้านเยอะมาก เป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนเลยค่ะ เพราะว่าด้านล่างเราจะพรวนดินนะคะ ให้สะอาด แมลงไม่สามารถมาหลบซ่อนได้ อากาศก็ถ่ายเทได้ดีค่ะ นี่จะเป็นเทคนิคการปลูกดูแลพริก เร่งดอกเร่งผลแบบง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ